กองถ่ายของผู้กองยอดรักนะคะวันนี้คุณอัธชัยผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เอาใจแฟนๆละครทางช่องสามค่ะใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของคุณเต๋อของคุณมากกี้นะคะ เรียกว่าผู้กองยอดรักวันนี้เนี่ยที่เราไปที่เพชรบุรีเนี่ยนะคะก็เป็นการถ่ายทำฉากแรกคิวแรกด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นแต่งกายเป็นชุดทหารแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้เตรียมตัวจะออกรบเป็นอย่างใดนะครับแต่ว่าจะพาทุกคนเนี่ยมาบุกกองถ่ายละครเรื่องผู้กองยอดรักโดยผู้จัดละครพี่คิงสมจริงจากค่าย Good Feeling ที่ยกกองมาถ่ายทำกันไกลถึงจังหวัดเพชรบุรีเลยครับ โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีการจัดพิธีบวงสรวงขึ้นที่นี่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเปิดกล้องโดยมีผู้จัดละครพี่คิงสมจริงผู้กำกับพี่กังฟูนิติวัฒน์นะครับนักแสดงเต๋อฉันทวิชช์มากกี้ราศีและเทพพงเทพมาร่วมพิธีหลังจากนั้นก็เดินหน้าถ่ายทำฉากแรกกันทันทีซึ่งฉากนี้พันน้ำสุพรรณที่รับบทโดยเต๋อฉันทวิชช์ต้องปั่นจักรยานกลางทุ่งนาร้องเพลงไอ้หนุ่มสุพรรณมาเจอกับผู้กองชวีผ่องที่กำลังรถเสียอยู่นะครับซึ่งถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองคนนี้นะครับแต่พันก็ดันปากเสียทักผู้กองว่าเป็นเมียพลทหารขับรถจึงกลายเป็นความเข้าใจผิดกันในฉากแรกและทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นคู่ปรับกันทั้งเรื่องครับ
เรามาถ่ายที่นี่ไงวันแรก แล้วก็ตรงนี้ก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาย้อย มีเจ้าพ่อเสือ นะครับ เราก็เลยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยครับ ฉากแรกวันนี้ก็เนาะชิวๆชิวๆก็ชิวๆ
มาที่พี่เต๋อดีกว่าเข้าฉากวันแรกวันนี้เป็นยังไงครับภาษาสุพรรณเข้าปากไหมเอ่ย
ก็กำลังพยายามอยู่จ้ะ ก็พยายามจะให้มันเข้าปากที่สุดให้มันเนอร์แบบธรรมชาติที่สุด ก็ต้องฝึกฝึกต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี้ยังไม่ค่อยดีนะจ๊ะ
สนุกสนานดีค่ะ บรรยากาศก็ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ยิ่งได้แบบมาเล่น ในในตัวละครที่ต้องแบบโตขึ้นด้วยใส่แบบชุดยูนิฟอร์มครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ feedback ดีนะ หลังจากที่เราได้ได้ fitting ไปก็ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
และในช่วงบ่ายวันนี้จะเป็นการเข้าฉากกันของพี่เต๋อและพี่อุ๋ยวูดเบลสนะครับซึ่งพี่คิงบอกว่าจะต้องเร่งถ่ายทำฉากแรกๆกันให้เสร็จภายในวันนี้ก่อนที่พี่เต๋อเนี่ยจะต้องตัดผมเกรียนเพื่อเข้าสู่กองทหารในฉากต่อๆไปซึ่งรับรองว่าสนุกสนานสมการรอคอยแน่นอนครับพี่แหม่มพี่สายฝนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอัธชัยนะคะ
นี่เขาเขาอินกับละครเรื่องนี้เหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเขาใส่ชุดมาเตรียมพร้อมเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ คุณอัธชัยมีชุดตลอดไม่ว่าเข้ากองละครเรื่องไหนนะคะคนนี้
ค่ะ อ่า ค่ะนี่ก็สดจากเขาย้อยนะคะที่เพชรบุรีนะคะ
ค่ะไป